นิดาเพิ่งทำวิดีโอนะคะ สิบห้า ความเข้าใจผิดที่คนมีเกี่ยวกับเรื่องของการไปหา couples coach นะคะ หรือว่า marriage therapist หรือว่า marriage counselor ก็ตามนะคะ ก็คือผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของเราให้ดีนะคะ มีความเข้าใจผิดเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคาดหวังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใน session ของการโค้ชบ้างนะคะ หรือว่า คนที่เป็นโค้ชจะเป็นยังไงหรือจะทำอะไร แล้วมันจะส่งผลยังไงกับการที่เขามาเข้า session นี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้ทำวิดีโอไปแล้วนะ คิดว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ เพื่อที่จะได้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับการไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งลงใน YouTube ไปแล้ว เพราะว่าเป็นวิดีโอที่ยาวนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะลงช่องทางอื่นๆได้ค่ะ ไปติดตามฟังกันได้นะคะที่ YouTube Channel Coach Nida ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในชีวิตคู่นะคะ อย่าลืมมาเจอกันค่ะที่ใน Awaken Couples Workshop ของเรานะคะ จัดวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ มาเรียน เจ็ด เสาหลักนะคะ ที่อันนี้ไม่ได้แต่งขึ้นมานะ มันเป็นงานวิจัยระดับโลกนะคะ ที่เรา proven เป็น proven มาละ พิสูจน์มาแล้วนะคะว่า เจ็ด เสาหลักเนี้ยนะคะ เป็นสิ่งที่สร้างความรักความความรักชีวิตคู่ค่ะ ที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มั่นคงยืนยาวนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนในคู่ที่ล้มเหลวและคู่ที่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้กัน มาเรียนรู้ทักษะหลายๆอย่างนะคะ ที่โรงเรียนมหาลัยพ่อแม่ไม่เคยสอนเราอะซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นต้องมีอะค่ะ ในการที่จะให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ในยุคนี้อะไรมันก็เปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ เราต้องอัปเดตความรู้ เราต้องอัปเดต skill นะคะ ต่างๆ ทักษะต่างๆที่เราใช้ในความสัมพันธ์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาเจอกันนะคะ เอ่อ เราจะสอนทักษะวิธีการวิเคราะห์ อ่า เรียกงี้ดีกว่า วิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่คุณมี อะไรคือปัญหาที่แก้ได้ อะไรคือปัญหาที่แก้ไม่ได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงใครที่แบบกำลังตัดสินใจจะไปต่อหรือจะเลิกนะ หรือเลิกมาแล้วแล้วไม่อยากให้ความสัมพันธ์ครั้ง ครั้งใหม่ต้องเป็นอย่างนั้นอีก แล้วอยากจะมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้น่าจะบอกเป็นสิ่งที่มีมูลค่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แบบมันประเมินไม่ได้ค่ะนะคะ เพราะว่ามันคือสิ่งที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเรา แล้วเป็นความสัมพันธ์ความรักเนี่ย ถ้าเรามองในเรื่องของชีวิตคู่อ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานที่สุดในชีวิตเราละนะคะ นานกว่าพ่อแม่เรา นานกว่าความสัมพันธ์ที่เรามีกับลูกของเรานะคะ ดังนั้นเป็นสิ่งที่ต้องลงทุนค่ะนะคะ ใครที่ เอ่อ เพิ่งคบเป็นแฟนมาได้ยิ่งดีเลยนะคะ ถ้าแบบจริงจังแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ใครที่ เอ่อ เตรียมแต่งงานเนี้ยนะคะ แนะนำให้มาเข้าเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้มีปัญหาค่ะ อย่างที่เคยพูดไปแล้วในอีกวิดีโอนึงว่าคู่รักมักจะรอให้มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วรอหกปีก่อนที่จะไปหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยนะ นะคะ กว่าจะไปถึงจุดนั้นหลายคู่ก็รอไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นคู่ของคุณเลยนะคะ มาเตรียมความพร้อมไม่ต้องรอให้ปัญหาเกิดนะคะ ให้คุณมาเตรียมความพร้อมรู้วิธีการ ที่คุณจะสร้างความรักความสัมพันธ์ที่มันแข็งแรงที่มันดีนะคะ มันจะต้องทำอะไรบ้าง มันต้องมีทักษะอะไรบ้าง มันจะต้องมีเสาหลักอะไรบ้าง แกนหลักอะไรบ้างนะคะ ที่คุณจะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้เกิดมาแล้วมีทักษะเหล่านี้เลยนะคะ เราไม่เคยเรียนรู้ แล้วเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องความสัมพันธ์ ดังนั้นนะคะ คุณต้องมาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ยิ่งใครที่แบบกะว่าจะมีลูกนะคะ อย่าลืมว่า blueprint ในเรื่องของความรักอะค่ะ love blueprint นะคะ เป็นสิ่งที่คุณส่งต่อให้กับลูกของคุณด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณเป็นอย่างไรเนี่ย คุณก็จะส่งต่อให้ลูกค่ะ ลูกคุณจะรับรู้ได้ตั้งแต่อายุ หนึ่งถึงสาม ขวบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะสร้าง blueprint หรือว่าพิมพ์เขียวอันนี้ค่ะ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ healthy ที่ดีค่ะ เพราะว่า ลูกของคุณก็จะโตไปสร้างความรักแบบเดียวกันกับที่เขาเห็นนะคะ ดังนั้นมาเรียนรู้กันค่ะในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ กับ Awaken Couples Workshop ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันค่ะ ลงทะเบียนได้ที่ ไลน์ at Coach Nida ค่ะ